คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ผมอัดคลิปเมื่อ 2 วันที่แล้วช่วงที่อัปเดต patch การปรับ buff nerf ฮีโร่พร้อม rework ของ Marja แล้วซึ่งช่วงนั้นเนี่ย Marja มีการ bug ของ skill 2 พลังเวทถึงตั้ง 4,700 กว่าหน่วยเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมเนาะก็ทาง GM ได้ทำการปรับแก้ bug ไปที่เรียบร้อยแล้วผมแต่ว่าคลิปนี้ก็เดี๋ยวทำการรีวิวตัวละครของ Marja ในการปรับ patch ของ rework กันนะครับ ก็สวัสดีครับผมที่สู่ช่อง JaMe CASTER นะครับนี่ก็อยู่กับเกม ROV Arena of Valor กันอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็นะครับตอนที่ผมพูดต้นคลิปไปนะผมก็คลิปนี้นะครับผมน้อย Marja ช่วงที่ผมอัดคลิปเนี่ยยังไม่ได้แก้ bug นะครับผมแล้วแต่บอกเลยครับว่าโคตรจะแรงพร้อมที่จะ auto ban เร็วๆนี้เลยนะผมบอกเลยว่าโคตรจะแรงนะมาดูการปรับ rework กันนะครับผมนะ skill หนึ่งครับผมเป็นการปาพร้อมใส่ภูตนะครับผมเนาะก็สามารถนะครับผมนะหากใช้ skill นี้ซ้ำอีกครั้งหนึงจะพุ่งไปยังจุดที่พลังงานทันทีนั่นเองนะครับผมเนาะส่วน passive นะครับผมเราก็จะใช้นะครับผมนะใช้ skill เรื่อยๆตีไปเรื่อยๆนะครับผมนะเพื่อที่จะเรียกภูตนะครับผมของSoul Devourer นะครับผมเนาะจะโจมตีรอบๆโดยอัตโนมัติ สร้างความเสียหายนะผมพร้อมฟื้นฟูทางชีวิตให้กับตัว Marja นั่นเองนะครับผม skill 2นะผมเป็นการดูดซับพลังงานเหมือนหมิงคล้ายๆคล้ายๆหมิงเลยนะครับผมนะปลดปล่อย Shadow Chain ไปข้างหน้านะครับผมนะเชื่อมต่อกับศัตรูแรกที่โดนทำให้ศัตรูเนี่ยวิ่งช้าลงแล้วก็ดึงพลังโจมตีไปทางเวทพร้อมฟื้นฟู HP ของตัวเองมากขึ้นนะครับผมบอกเลยว่า patch นี้เป็น patch ของ Marja จริงๆเลยครับผมเนาะโดยนะผมเราจะทำการกด skill เรื่อยตีไปเรื่อยเพื่อที่จะเก็บ stack ของ passive นะครับผมที่มีพลังภูตอยู่ตรงข้างๆเลยนะครับผมเนาะนะครับผมเนาะก่อนดู skill หนึ่งนี่ครับผมนะปาเข้าไปแล้วพร้อมจะหนีนี่ครับผมเนาะเราสามารถหนีได้นะครับผมนะบอกเลยครับว่า เริ่มเล่นง่ายมากขึ้นนะครับผม Marja ตัวนี้มาครับเดี๋ยวเราดู skill 2ครับ skill 2ก็ดูดพลังงานนะผมบอกเลยครับว่าโคตรจะแรงมหาถึกแล้วผมตอนนี้คอม skill 1 combo ไป แล้วตอนนี้ผมโจ๊กเกอร์ก็จุดกลายที่เรียบร้อยสวยงามจริงๆ แล้วตอนนี้ผมนะดูดพลังของมีหน้าบอกเลยว่าโคตรจะแรงแรงจังหวะนี้ตายแน่นอนสถานเดียว double kill ไปโอ้โหโคตรเวอร์เลยจังหวะนี้กด skill 1พุ่งเข้าไปหานะผมยังไม่มีกดก็ซอไม่เป็นไรตอนนี้กด skill 2ดูดพลังของรอเลี้ยวจังหวะนี้ เอาให้สุดครับผมจังหวะนี้มี Ghost Walk ทันทีแล้วกดไปแล้วผมโคตรจะแรงมาหึบมาครับผมนะ Ghost Walk เหมือนเดิมนะผมนะแต่ว่านะผมปล่อยพลังขึ้นไม่ออกมาทำให้เธอไม่ตกเป็นเป้านะผมลบล้างสถานะผิดปกติทั้งหมดและวิ่งเร็วขึ้นขณะเธอสั่งขึ้นพลังนะผมนะแล้วออกจากขึ้นพลังจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูโดยรอบนั่นเองนะอารมณ์เหมือนระเบิดเวลาข้างๆเนาะ ก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มแบบโอ้โหบอกเลยครับว่าโคตรจะ โหดแน่ๆนะครับสำหรับ auto ไม่ใช่ auto สำหรับของ Marja นะครับผมนะที่จะโดน auto ban นั่นเองนะครับโอเค เราก็กดดันไปเรื่อยนะผมนะบอกเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องกลับบ้านก็ได้เพราะมันมีการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวเองเลยแล้วกันนะ skill หนึ่งก็สามารถหนีได้นั่นเอง นะครับแต่บอกเลยว่าskill 2นี่ตะกี้ที่ชาร์จไปโคตรแรงนะโอ้โหมาจังหวะนี้ผมน่าเจอของรอเรียลเวล4พอดีขอฮิวหลังป้อมหน่อยละกันเนี่ยมันมีภูตที่แบบอยู่ข้างๆเรา 1 2 3 4 5 6 ตัวนะผมเนาะตีนะผมนะให้แบบพลังชีวิตไม่ต้องกลับบ้านนะมันแบบเฮ้ย Marja มันโหดขนาดนี้เลยเหรอวะนั่นจากคนที่ไม่เคยเล่นนะผมแต่ข้างบนเอานะครับผมไปแล้วจังหวะนี้เอาสุดเลยนะผมไปรอน double kill ไปพร้อมแลกไปก็ผมเนาะพลังชีวิตไป แต่ข้างบนก็น่าจะ น่าจะไม่มีไฟแล้วโอเคเราหาเงินก่อนละกันเนาะก็บอกเลยว่าน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับแผ่นนี้นะครับผม Marja น่าจะ auto ban เลยแน่ๆเลย มาครับผมโอเคเราจะ trade เลนกลางสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปเลนบนก่อนละกัน แต่ถ้าเราปากเลยจังหวะตะกี้นี้มันก็จะเนาะสิ้นสุดของระยะของ skill พอดีแล้วก็มันทำให้อาจจะเลยก็ได้นะครับต้องกะให้ดีนะ skill หนึ่งเนาะ โอเคเราตีแบบรอซื้อก่อนจังหวะนี้เจอโอเมนแต่ปัก skill 2ไม่โดนนะครับผมเนาะแต่มันเอา Dark Slayer อยู่จังหวะนี้ผมไม่มีใครเข้าเลยเหรอแต่ผมขอเข้าหน่อยละกันจังหวะนี้เอาเลยไหมยังไม่เอาจังหวะนี้เจอแฟดเข้าไปพุ่งนะครับผมเนาะยังหนีออกไปได้แล้วตอนนี้ตรงกลางผมไฟจังหวะนี้แล้วเอาหวดยับยับเลยไบรอนตอนนี้ยังยื้ออยู่สุดความสามารถแล้วผมตายไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้มาสกิของทูเลนนะผมโกโจครับผมแล้วเก็บ kill ไปแต่นี้ครับผมเอาสวดจับแล้วผมแล้วมาสกิข้างบนนี้เรียบร้อยก็กดสปอร์ตของสจูดแล้ววิกเกอร์โยจังหวะนี้ต้องถอยออกไปก่อนแล้วตอนนี้กด skill 2ดูดพลังเลือดชลันชีวิตจังหวะนี้บอกเลยครับว่าโคตรจะแรงแล้วมาสกิล็อกเป้าแล้วผม triple kill ของทางทูเลนโกโจซาโตรุนะครับผมสวยงามจริงๆเดี๋ยวคลิปได้ค่อยมารีวิวกันนะครับผมแล้วโอเคและตอนนี้ผมขอดูพลังเลือดชีวิตจังหวะนี้บอกเลยครับว่าโอ้โหไม่ต้องจะกลับบ้านตามนั้นนะครับผมนี่ครับฮิวแบบโคตรจะแรงแรงจริงๆมาครับจังหวะนี้โอ้โหบอกเลย skill 2ตอนที่ยัง bug อยู่แม่งโคตรแรง <laughs> แรงจะเหลือแบบโอ้โห 4,700 กว่าหน่วย late game นะช่วง late game นะ มาครับเดี๋ยวเราดัน เลนกลางก่อนละกัน มาโอเคมันกาดแต่ว่าแฟดมาจังหวะนี้กด skill 2ดูดพลังเลือดชีวิตจังหวะนี้อ้าวมันก็กลับที่เดิมแล้วตอนนี้ไซโคนนะผมจังหวะนี้กาด skill ไม่ถูกโอ้ไปไหนๆครับผมแล้วกด Ghost Walk ไปจังหวะนี้มันก็เลือด low เจ็บ low เหมือนกันแต่ข้างบนก็เรียบร้อยครับผม Onslaught ของทางโกโจซาโตรุไป มาครับดูดพลังของ buff ฟ้าครับผมเนาะโอเคได้ buff ฟ้าแน่นอน 100% ครับผม โอ้โหบอกเลยตีทีละเนี่ย70หน่วยนี่ก็ถือว่าแรงมากเลยนะ passive มันเนี่ย โคตรเวอร์เลย เนี่ยร้อยกว่าหน่วยก็เด้งขึ้นเลยเนี่ย มา จังหวะนี้จะเอ๋มีหน้าจังหวะนี้เลือด low โคตรเลยขอทำการอ้าวโดนโลบไม่เป็นไรแต่ตอนนี้กด Ghost Walk ไปจังหวะนี้บอกเลยว่าโคตรจะแรงโอ้โหปวดบัดบ่าไปเลย5 kill แต่สจวตมาแปดใส่ครับผมแล้วตอนนี้มันก็ใส่หวดอยู่กันแล้วตอนนี้เด้งเลือดไปเรื่อยๆจังหวะนี้แต่ไม่มี skill หนึ่งจังหวะนี้เคาะไปหนึ่งทีโอ้โหมันจะเกือบจะตายจะนิดเดียวไม่เป็นไรถือว่าแลก trade กันไปครับผม มาครับ เอาใหม่เอาใหม่แต่มาจ้าครับผมบอกเลยครับว่า skill ลด cooldown ไอ้ cooldown เนี่ยมันยิ่งน้อยเท่าไหร่ยิ่งน้อยมากขึ้นนะนะครับผมเนาะ โอเค มาตีไปครับผมนะเรามีอาโกนี่ครับผมอาโกนี่ก็ช่วยได้นะล้างเผาผลาญ burn burn ไปพี่ burn โอเคจังหวะนี้ Dark Dominion ใส่แล้วตอนนี้ขอพุ่งเข้าไปหาโก Ghost Walk 2-3 ตัวครับผมต้องตายหมดจังหวะนี้และตอนนี้เดอะแฟตอยู่คนเดียวก็ผมต้องถอยออกไปก่อน เอากด skill 2นะเดี๋ยวตีไปเรื่อยๆก่อนเอามันพุ่งจุดที่เดิมมาโอ้โหแม่งเอ้ยสงสัยเล่นไม่เป็นนะไม่เป็นไร โอเคครับผม เราชาร์จพลังไงแล้วผมข้างบนนี่ก็หวดจนยับเลยไบรอน แม่ มาครับเอากลางก่อนแล้วกันเนาะ โอเคตีเราต้องเก็บ passive เรื่อยๆนะผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะเราตีไปเรื่อยๆนะมันเด้งเยอะอยู่นะเด้งเยอะพอสมควรอยู่นะ โอเค มาครับปัด skill หนึ่งรอซื้อไป แต่เราไม่เข้าไปหรอก <laughs> เราไม่เข้าไปหรอกจังหวะนี้ โอเคครับมา skill ไป skill มาครับผมนะ เราก็มีไอชาสบายๆโอเมนมันจะจับของเราตอนนี้ครับผมโอเค ตอนนี้ได้โฟบอลอยู่ตอนนี้เอามีหน้าโดนนันโดมิเนียนแล้วจังหวะนี้แล้วตอนนี้มันเยอะเกินไปต้องถอยออกไปก่อนแล้วกด execute ไปจังหวะนี้แล้วตอนนี้ต้องถอยออกไปก่อนแล้วตอนนี้โคจะลงอาหารแล้วข้างหลังจังหวะนี้ไปรอนรวบแล้วผมสวยงามจริงๆแล้วตอนนี้ต้องเข้าไป fight เลยแล้วการปิด job ท้ายแล้วผมบอกเลยว่าโคตรจะแรงแล้วผมใส่ทางของไซโจดไปแล้วเก็บของรอเรียกไปจังหวะนี้ปิดท้ายด้วยความสวยงามโอ้โหโคตรจะแรงเลย โอเคไม่ใช่จะโจผมเป็นเดอะแฟลชครับผมเนาะโอเคสจวตายก่อนหน้านี้เลยเจอที่เจอไบรอนไป โอเค มีหน้าอยู่ตัวเดียวดันป้อมก่อนละกันนะไม่สนคิวก็ผมสนแต่ป้อมก็ผมจังหวะนี้ตีไปเรื่อยๆตีไปตีไป คีบมาพอดีอีก phase อีก wave หนึ่งมาครับผมป้อมแตก 100% ครับผมโอเคมาครับอโพคาลิมาแล้วแต่โดนนี้โดนรวบใส่ต้องกด Ghost Walk หนีไปแล้วโดนโดเนียนไปจังหวะนี้โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาครับรอก่อนแป๊บหนึ่งรอก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมมา ต้องรอซื้อไปเลยครับ8 นาทีกว่าเนี่ยเหลือ2ป้อมไปเนี่ยโคตรจะบ้ากันละมังเลย โอเค เฟอร์บอลครับผมต้องถอยครับผมจังหวะนี้ เพื่อนเราเอา Dark Slayer แล้วผมเรารอซื้อไปเลย คือตัว Marja เนี่ยตอนเนี้ยเราสามารถเล่นได้ offlane ได้นะกดพวก fighter ได้ยับยับเลยนะตอนเนี้ย ทั้ง offlane ก็ได้ mage ก็ได้แล้วก็ป่าก็ได้นะแล้วแต่คนจะเล่นฝีมือเชี่ยวชาญดีแต่ตอนนี้โดนรวบไปจังหวะนี้โอ้โหบอกเลยมันจะฝั่งนู้นโคตรสวยกว่าแล้วตอนนี้ผมมันก็แบบรวมตลุมตุ้มปั้นแล้วก็ผมนะ5 รุม 1ไม่ถูกแล้วบุญต้องถอยออกไปก่อนแล้วกันเพราะว่ามันเพื่อนเราแยกทางกันครับผมโอ้โห เราซื้อไปนึกว่าจะไม่อยู่นึกว่าจะอยู่ตรงนี้ มาเลนบนก็ดันครับผมรอแป๊บนึงแต่ออเมนได้ข่าวว่าขังปะขังแล้วปะขังแล้วปะโอเคเอาขังหน่อยแล้วกันจังหวะนี้โอ้โหโคตรจะแรงเลย <laughs> อ่อนตลอดไปครับผมเดี๋ยวแฟดจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับเข้ามาใกล้ๆไปครับผมเลนกลางเลยดีกว่าตอนนี้มาจังหวะนี้โอ้โหบอกเลยมันมาหาผมขอทำการ skill หนึ่งไปหาแล้วก็กด Ghost Walk ไปจังหวะนี้มีหน้าบอกเลยว่าเคลื่อนจนเลือด low และเรียบร้อยบัดบาดใส่ครับผมแล้วตอนนี้ผมต้องกด skill ได้ที่ซื้อไปครับผมแล้วกด shutdown ใส่ผมไป2สจวตแต่ตอนนี้เดอะแฟดแล้วผมกดไซโคเรียบร้อยด้วยมาสกิของทางโกโจครับผมเก็บ kill ไปครับผมสวยงามมาครับ creep เข้าพอดีน่าจะจบได้แน่นอนเพราะว่าฝั่งนู้นเหลือ2ตัวครับผมเพราะโอเมกำลังจะเกิดครับผมแต่ตอนนี้บรรกาศยังเหลือป้อมอยู่จังหวะที่8ใส่ตีของทางเฟอร์บอลแล้วตอนนี้มูราสกิล็อกเป้าครับผมจังหวะนี้แล้วตอนนี้ผมไทยซังของสจวตไปแล้วเก็บได้ครับผมจบป้อมไปที่เรียบร้อยแล้วที่การเล่น ของ Marja ปรับ rework ใหม่โคตรจะเกรียนสุดจะเกรียนจริงๆ auto ban แน่นอนนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวกันลาไปก่อนครับใครชอบมากกดไลค์กด sub ไว้ให้ดูกดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวกันลาไปก่อนที่เกมที่ถามบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ